ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างครับผม มื้อนี้นะครับหนุ่มชาวดิน สิพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งการตรวจเช็ค รถครบระยะ50ชั่วโมงแรกนะครับรถแทรกเตอร์นะครับผม ว่าสิมีขั้นตอนกรรมวิธีเช็คอีหยังแน่นะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ของยันม่าร์ครับผมมา เช็คระยะนะครับผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ รวดเร็วครับผมโทรตอนเช้ามาเลยครับ บริการดีเยี่ยมครับ รวดเร็วทันใจครับผม ไอ้สอบถามนะครับอันสมมุติว่าเฮา เปลี่ยนไปตามระยะมาแล้วนี่เฮาบ่จำเป็นต้องไปเติมน้ำมันหยังอีกแม่นบ่
บ่ครับบ่
เฮาถ่าแต่เช็คตามระยะอย่างเดียว
ครับครับ
อ๋อ
อันของยันม่านะครับ
จ้ะ
ผมบ่ค่อยได้นั่งหรอกครับ อันยันม่านี่ อย่าไปเอาน้ำมันอย่างอื่นมาเติมครับ
อ๋อ เพราะว่าเฮาก็เช็คตามไปตามระยะมันนี่เฮาก็บ่ต้องไป เติมหยังอีกแม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้น้ำมันหยังครับนี่คือว่าหยังน้ำมันหยังครับชื่อมัน
อันไหนครับตัวใด
ตัวข้างหน้านี่ครับ
น้ำมันคันหน้าครับ
อันตัวแดงๆนี่น้ำมัน
ให้ดูดิ
ไฮดรอลิก
ครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้ผ่านการอบรมมา
ครับ
ครับ คือเขาเวลาพวกผมมาเฮ็ดให้ว่าพวกผมมีแนะนำจุดต่างๆให้นะครับ
ครับ
ว่าตัวนั้นตัวนี้เสียตัวนี้ควรเปลี่ยนบ่ควรเปลี่ยน
อืม อืม
แต่ถ้าทางอื่นผมบ่รู้ครับว่าเพิ่นมีแนะนำบ่ ถามว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีถูกมีแพงครับพี่
อืมครับ ครับครับ
มันบ่ได้แพงบ่ได้ถูกไปเสมอไปดอกครับ
ครับแต่ว่าก็คุ้มกันคันเรามีความรู้มันก็คุ้มเนาะ
แต่ แม่นครับแม่นครับถ้าเราบ่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับเราใช้สร้างศูนย์น่ะมันสิดีกว่าสร้างร้านมันสิดีกว่าครับ
ครับ
เวลารถมีปัญหาอิหยังก็ช่างเพิ่นสิได้แนะนำได้อันนี้ก็แล้วแต่คนครับ
ครับ ครับ
บางคนเพิ่นก็แนะนำบางคนเพิ่นก็บ่แนะนำ
ครับ ถึงเราเปลี่ยนถูกเบอร์ถูกหยังพร้อมเนาะตามที่สเปกของเครื่องยนต์มันต้องการแม่นบ่ครับ
มันก็อีมีเบอร์ของมันครับ
ครับ
10W30
ครับ
แต่พวกไฮดรอลิกนะครับมันมีสองเกรดมันมี GF 300 A ตัว300กับตัว500ครับ คือ300ชั่วโมงนี่ถ้าถึง300ชั่วโมงมันก็ต้องเปลี่ยนมันว่าถ้าใส่เกินไปนิดหน่อยมันก็จะดำ
ครับ อ๋อ
แต่ถ้า GF 500นี่มันเป็นของพวกที่เขาใส่กับรถเกี่ยว
ครับ
มันก็ใส่ได้ทั้งรถเกี่ยวรถไถนะครับแต่ว่าพวกนี้
ครับ
การล้อลื่นสารล้อลื่นมันอาจจะบ่คือกันครับ
ครับผมครับ
นี่พี่มาฟังมันนี่ก็ได้นะอยู่ฟังหน่อยครับเนี่ยมันนี่เป็นตุ้มน้อยๆครับ
อ๋อ ครับ
พอเวลาเขาอัดปุ๊บ บางคนคิดว่ามันบ่มีหม่องให้จระบีออกกันบ่ตัวนี้มันจีแตกแต่ว่ามันบ่แม่นครับเวลาจระบีมันเต็มปุ๊บมันจะมีหูน้อยๆออกถ้าหูมันบ่ออกเขาก็แค่เอาเข็มมาเจาะ
ครับ อ๋อ ครับ
ให้มันดันของเก่าออกครับ
อ๋อ อ๋อ
บางคนเพิ่นบอกว่า อัดสายบ่ได้
น้อยน้อยละดูปานใดเฮาอัดเฮือแล้วทุกครั้งเฮือแล้วแต่
แล้วแต่เขาครับว่าเขาใส่งานหลายบ่หลายจังซี่ครับ
อืม ครับอืม โอ้ผมซื้อซื้อมาใหม่มันคือ ฝุ่นมาเกาะเต็มผมว่ามันแตกบ่เลยว่า
พี่ไปเอามาอัดเมืองพี่จะได้รู้ครับ
อ๋ออัดอยู่ครับผมเห็นอยู่น้ำผาน้ำหยังก็อัดมันก็ปูดออก
ครับนั่นแหละมันอัดแต่อันนี้มันบ่มีหัวอัดครับเนี่ย
ครับ
น้ำมันนี่ก็มีตัวอัดครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็น
อ๋อ
นี่เวลาจาระบีเต็มมันนี่แตกออกตรงนี้ครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เนี่ย ครับมันมีตัวขายออกของมันเองเลย
ครับ ครับ
อัด ตามปกติจาระบีที่เขาอัดจะไปรอบมันใช้งานมันนี่เป็นสีดำมันบ่
ครับ
เราไปรับพี่อัดแต่ไปปุ๊บพี่อัดจนสีดำมันออกตรงนี้ครับ มันก็คือดันของเก่าออกของใหม่มันนี่เข้าไปแทน
อืม จนว่าเห็นเป็นสีจระบีไหม
แม่นครับ
จังพ่อแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อเนี่ยเป็นความรู้ครับ
อันนี้เอาถิ่มก็ได้ครับเนี่ย
<laughs> ครับ
มันไม่ได้ไฟดอก
อ๋อครับเป็นความรู้ ครับแต่เฮาบ่ฮู้จักหลักการมันนะครับ ก็อัดธรรมดาแล้วก็แล้วไปที่จริงช่างมันบอกว่าต้องอัดให้จระบีตัวเก่าสีดำๆปูดออกนะครับ ไปที่เพิ่นมาครับ เช็คระยะให้นะครับ อันนี้เช็คระยะ50ชั่วโมงแต่ว่าเกินมา สิเป็นร้อยแล้วครับ <laughs> เพราะว่าก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าครับ
นี่ครับเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ถ้ามันเบิดเวลาเขาเปลี่ยนกล่องตัวนี้ครับ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนกล่องตัวนี้ปุ๊บเวลาเขาออกไปปุ๊บน้ำมันมันจะว่าเข้ามาเด้
ครับ
อยากให้มันเร็ว
ครับ
ตัวนี้ครับขายตัวนี้แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจผม
อ่าแฉกตัวแฉกกันบ่
แม่นครับ
ตัวแฉก
แม่นครับ
อ๋อ
อากาศไม่ได้ออกมันนี่ไล่เร็วครับ
เห็นด้วยนะครับเห็นชัด ครับ ตัวแฉกนะครับน้ำมันตัวแฉกตัวที่เป็นดอกแฉกนะครับ ตัวนี้ตัวข้างในดอกแฉกนะครับโอเคครับชี้
แม่นครับ นี่พี่มามึงอันนี้นั่นก็ได้
ครับ
เห็นบ่กล่องกระดาษ
ครับ
ถ้าน้ำมันที่เขาเติมมาไปถ้ามันสกปรกกล่องตัวนี้ให้กี่ดำไป ครับ
อืม
ถ้าตัวนี้สกปรกอ่ะ คือรถอีสตาร์ทติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ
อ๋อ
เป็นที่ตัวนี้ครับ
ครับครับ
วิธีแก้ปัญหาก่อนถ้าเขาอยู่ไกลอยู่กลางให้น้ำเขาก็ถอด กล่องกระดาษตัวนี้ออก
ถอดออก
แม่นครับเพราะมันมีกล่องสองตัว
อ๋อ
นี่กล่องกระดาษกับกล่องเหล็กอยู่พุ่น
อ๋อครับครับ สาเหตุนอกจาก
สตาร์ทติด
เป็นเพราะว่าไอ้น้ำมันเฮาสกปรก
สกปรก แม่นครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ เขาไปเติมถังน้ำมันว่าเอาถังพวกนี้ไปเนี่ยมันมีเศษฝุ่นเศษอย่างนั้นที่นะครับ
ครับ อ๋อครับแม่นอยู่
นะครับที่ว่าเขาว่ายันม่ามีปัญหา
ครับ
จุดขนานบ่
ครับ
ของ หมู่เก่าอ่ะหมู่ EF อะครับมันอีเป็นชุด
ครับ
อันนี้ครับเนี่ย
ครับ
ของตัวเก่ามันนี่เป็นแผ่นชิมครับมันบ่เป็นตุ๊กตาแบบนี้เวลา
อืม
ใส่งานไปเรื่อยปุ๊บ ของ EF นะครับมันที่รวม เวลามันรวมเขาเช็คไหนว่ามันรวมครับเขากดแบบนี้ขึ้นให้ล้อมันลอย
ครับ
ตัวเก่าตัวไม่เช็คคือกันครับ EF กับ YM เช็คคือกัน
อืม
ยกให้ล้อมันลอยแล้วเขาก็เอาตีนยันเขานี่เลยครับ เนี่ย
ครับ
ยันเขานะ
ครับ
ยันแบบไหนครับ
ครับ
โอ้ยโทษ
<laughs>
ถ้าเกิดมันรวมครับคานมันที่ดิ้นซ้ายดิ้นขวาแบบไหน
อืม
ถ้าของ YM นะครับให้เขาคลายน็อตตัวนี้เข้าไปแล้วก็ยัน
คลายน็อตตัวนี้ก่อน
แม่นครับ
อ๋อ
คลายน็อตมือตัวเมียนะครับ
ครับ
แล้วก็ลิงตัวผู้เข้าไปบ่แม่นว่าเขาที่ขันไปจนมันแน่นนะครับ
อืม
ถ้าขันเขาแน่นเกินนะครับเดี๋ยว เดยหมูมันที่ไปยันในเผากลางให้เผากลางไปยันเดยหมูตัวหลังแล้วมันอีเกิดเสียงหอน
อ๋อ
เขาต้องขันให้มันพอประมาณครับ ให้ขันพอประมาณให้มันดิ้นได้นิดหน่อย
อืม
ขันแน่นก็บ่ดีครับ
ครับครับ
ถ้ารวมหลายก็เฮ็ดให้เพากลางรูด นี่แหละครับปัญหาของ
อืม
EF กับ YM คือกันเลยครับแค่เพียงมันต่างกันแค่ตุ๊กตากับชุดสลักขนาด
อ๋อ ครับครับ
ครับ
อืม
ตัวเนี้ยมันมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
อยู่ข้างหน้าบ่ตุ่มตุ่มข้างหน้านี่ครับพี่บี เห็นปะ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ออกเนี่ย อันนี้เป็นตัวดันออก
นะ อ๋อดันไอ้จระบีออก
แม่นครับนี่ดันของเขาออก
อ๋อแล้วอัดข้างหน้านี่
แม่นครับอัดนี่มันก็ดันออกจากตัวนี้ครับ
อ๋อครับ
ตัวหลังก็เหมือนกันครับ
ครับตัวหลังคือกันเนาะครับ
ครับ
โอเค กรองอากาศเนาะครับ
อันนี้ผมแนะนำส่วนตัวผม แนะนำส่วนตัวครับอันนี้ล้างได้ทำความสะอาดได้เพราะมันโมเมนผ่า
โอ้ฝุ่น
มันเป็นพวกใยเหล็กเนาะ
อืม ครับ
มันมาเอินใยเหล็กบ่
ครับล้างใส่ผงซักผ้าล้างปกติ
ครับ แต่ตัวนี้ครับตัวนี้เขาเอาเป่าเอา
อืม
ครับ
ครับ
ผมมีแนะนำตัวนี้ซื้อไป2ตัวก็ดีครับ ซื้อไป2ตัวไว้สลับกัน
ครับอืม
แม่นครับ แต่บ่ต้องล้างดอกเพราะมันยังไม่อยู่เขาเป่าเอา
ครับ อืม
วิธีเป่ากล่องเขาอีให้เป่าจากข้างในกันวะแต่ว่ามันบ่มีดอกโคกอะไรอีไปเป่าจากข้างในมีแต่คนมาเป่าอยู่ข้างนอกเพราะมันบ่ออกกันวะครับ
แมน <laughs> เออ ครับ อืม ของผมใส่นั่นตัว ผมเอาเครื่องไอ้ดูดฝุ่นนี่ดูดออกมองนี่ดูดเอา
เจ้าเอาดูดของที่เล่นวะ
นั่นเครื่องนั่นได้ อ๋อ
ของหมูเก่ามันนี่เป็นมันเป็น แบบนี้ครับยายอันนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เป็นคือแบบนี้เบิดตก
อืม
มันเป็นคล้ายๆฟองน้ำทั้งอย่างนี่แหละครับ
อืม อันนี้มันสามารถล้างได้เนาะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวนะครับ
บีบ เวลาดินข้างกันวะบีบมันนี่ดินนี่ไหลออกนี่ครับ
อ๋อ อืม
เวลาใส่ให้มันหันลงนะครับอย่าไปใส่ให้มันหันขึ้นที่นี่
อ่า
โอเคครับ
นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ มาใช้บริการของ ให้ การบริการของช่างศูนย์นะครับ เปลี่ยน น้ำมัน หัวหน้ามีเปลี่ยนน้ำมันหยังเกาะ
น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันคานหน้า น้ำมันไฮดรอลิกครับ
อ๋อ สามอย่าง สามรายการเนาะครับ
ครับผม ครับ เรียบร้อย
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม <laughs> ครับ เรียบร้อยเนาะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามาติดตามช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ